ครับพี่น้อง วันนี้ผมจะมาแข่งลาวากับเพื่อนนะครับ obby ลาวา
เออ obby ลาวาผมนี่ครับผมนี่ครับคนคนขวาครับคนขวาครับกระโดดอยู่ครับกระโดดอยู่ครับ
ไปไปไป แข่งกับพี่
ไปไป
มาหนึ่งสองสามเราค่อยเริ่มนะหนึ่งสองสามไปไปไป
เพื่อน ไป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  อย่าตกแดนเขาก็พอ
อ้า
ไป
ไอ้เหี้ย กูโดนเล่นเนี่ย ใครสูงกว่ากันนะครับ
ใครถึงว่ามันต้องใครถึงก่อนกัน
ใครถึงด้านบนสุดเราจะไม่ตัดต่อนะครับ
ใช่ครับ
เพราะกูไม่เคยตัดต่อเลย
แต่ต่อไม่เป็นครับ
เนี่ย
ไอ้ด่านถลายไอ้ไอ้ด่านถลายเนี่ยแม่งเบี้ยว ตอนนี้ผมนำตอนนี้ผมนำเพื่อนอยู่
เดี๋ยวกูจะแซงมึงให้ดู
เฮ้ยหล่นหล่นตายหล่นตายหล่นตาย
เรียบร้อย ทุกคน ทุกคนเห็นช็อตเมื่อกี้ไหม กูเห็นเพื่อนหล่นต่อหน้าต่อตาเลย
หล่นตายหล่นตาย
เกือบ เยี่ยวแตกอ่ะล้อเล่น เพื่อนผม อยู่ด้านล่างสุด
อยู่ด้านล่างสุดอะไร
อยู่สีขาวมั้งใช่ปะ
อยู่อยู่สีแดง
ไม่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 
อยู่สีแดงอยู่สีแดง อย่าตก ขอร้อง
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าบูลลี่เพื่อน
<laughs> ตกเหรอ
เออเกือบเกือบตก
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าโกงในที่ลับเอ้ยอย่า
เสียงแอบยิบหายเลย
อย่าโกงหล่น มันหล่นเพราะอะไรหล่นเพราะตะโกงเลยแหละ
เพลงเพลงมันนะเนี่ยเพลงมันบังเสียงใช่ปะ
เออเพลงมันบังเสียง
เล่นไปแล้วนะ
ต้องตะโกนเมื่อกี้อะเสียงเสียง
มันต้องตะโกนอ่ะ
พี่มีเพลงอะไรทดแทนไหมเราเล่นไปเมื่อ
ปกติแล้ว ถ้าถ้าเพลงตะโกนนะ
สักพัก เพลงนี้ผมเล่นไปแล้ว
เออถ้าเพลงมามันต้องตะโกนเลย
มีไหม
ลิ้นพันยิบหายเลย
ไม่มี
เสียวตูด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบูเสียวตูดเกือบตก
โคตรเสียวเลยไม่กล้าโกงเลยตัวนี้
อยากโกงมากอะแต่โกงโกงไม่ผ่านเลยดิ
โกงไม่อยากโกงนะเอาจริง เพราะมันไกลมาก
ว้ายหล่นอีกแล้วมันหล่นอะไรมันหล่นด่านง่ายเอาดิยากยากไม่หล่นหล่นด่านง่าย
เรียบร้อย
เป็นคนรัก
ทุกคน
คือเรียนรู้กันและกัน
มันจะมีบล็อกใสอยู่ด้วยนะผมจำได้จากที่เป่าก็ไม่รู้
อยู่สีอะไรแล้วเพื่อน
ใครอกหักร้องไห้ตรงนี้ได้เลยนะครับผม
เขียวเขียว
ใช่เหรอ
เออ
ยังอยู่ขาวอยู่เลยเนี่ย
จะเห็นไหมบล็อกใสๆ
นะ
เมื่อกี้ มันจะมีบล็อกใสๆอยู่
ไม่เป็นไรครับ
จะสีฟ้าแล้ว
เราต้องใช้
สีฟ้าสีฟ้า
เราต้องใช้วิทยายุทธ ในการ
วิทยายุทธเข้าตูด
เฮ้ยโบราณเราใช้วิทยายุทธในการเดิน มันผ่านไปได้ไงวะเมื่อกี้
ไม่รู้
เอาไม่รู้ช่วยไม่รู้
สีฟ้าแล้วตอนเนี้ย
อะไรคือไม่รู้ช่วยวะ ไม่โกงแม่งแล้ว
เธอมีเรื่องราวมากมาย ฟังไม่
เฮ้ยจะหล่นจะหล่น
ฟังยิ่งทรมานฉัน
เฮ้ยเพิ่งเพิ่งขึ้นหนึ่งสีเหลืองโคตรกาก
เฮ้ยออกไปข้างนอกเร็วทุกคน ทุกคนเชื่อว่าเมื่อกี้ผมเล่นไปถึงสีม่วง แล้วผมก็ตกลงมาสีอะไรก็ไม่รู้
สีฟ้าเดี๋ยวไปด้านนอกอ่ะ
เออ ไม่นะไม่ตกสีฟ้าสีม่วง ไม่
เอ้ยหล่น
ตกตก ตก
และแม่งตกพร้อมกันด้วยนะ
ไม่ทัน
และแม่งตกพร้อมกันด้วยนะ ต่อสีเหลืองมันคือต่อสีเหลืองคือสีสีเขียว
ไม่ตายแน่ตายแน่กู ตายแน่
ยอมทนบ้างไหม ลืมตาตื่นมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจ
ไม่กูตายตายแน่ตายแน่
ตายเหรอ เอ้ยหล่น
จะตาย ใช่ไหมทุกคน ผมจะไม่จบคลิป
ครับ
ไม่ ผมจะไม่จบคลิปจนกว่าผมจะผ่านกับเพื่อนใช่ไหม
อ่ะพยักหน้าแล้วคนดูจะเห็นไหมวะ
แต่ถ้าเพื่อนผมกลับบ้าน ถ้าเพื่อนผมกลับบ้านก็ไม่รู้แล้ว เล่นเดี่ยว เพื่อนกลับบ้านเล่นเดี่ยว
ตอนนี้เราอยู่บ้านฟ้าครับผมแล้วตอนนี้ผมเป็นเพื่อนร่วมชะตากรรมมัน เพลงอย่างดังเลยครับตอนนี้
ตัวปลอมอย่างฉันก็ยังคงรัก
เองละตามตูดเองอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
อย่ากระโดดแซงดิ ไอ้เหี้ยนี่มันนักเลงนี่หว่านักเลงนะเอ้ยนักเลงของเก้า
เฮ้ย
เอาตายเหรอ
ตายตายตาย
จะโกงทำไมวะเพื่อน แล้วมาเผลอเดินอะไรตอนด่านสไลด์วะ
ถ้าไม่ไหวก็เลิกถ่ายคลิป
เออ ถ้าคอแหบไม่ไหวเลิกไปเลย
คอแหบกับอันเนี้ยไม่ผ่านปวดมือก็บายบายนะ
ถ้าถ้าหัวร้อนถ้าหัวร้อนอ่ะจะเคลี้ยงโทรศัพท์อ๋อเปล่าครับหมายถึงโทรศัพท์เพื่อน
อ้าวไอ้ยี่โทรศัพท์แม่กู
อะไรเหรอ
เฮ้ย เกือบ ยอมจนบ้างไหม
ไอ้ยี่ลองไปด้วย
ที่สองหัวหัวใจอย่างนี้กูตกอีกแล้วไอ้สัตว์
ตะโกนสุดพลังไอ้สัตว์เลย
ไอ้เจ๊เอ้ยมันต้องเฉยเลย เราจะรอเพื่อนดีกว่าครับ
รอเพื่อนอะไรล่ะ
เออก็รอไง
เออเดี๋ยวมันก็ตกเองแหละเนาะ
เออ
หมดมุกแล้วอ่ะ
อ๋อหมดรู้แล้ว
เล่นเพลงอะไรดีวะ
<laughs> หมดมุกแล้วหมดมุกแล้ว
เล่นเพลงอะไรดี
คอแหบแล้ว
คิดไม่ออก
เออคอแหบแล้วนะกูเนี่ยคอแหบแล้ว
เราทวงคนดูดีกว่าพี่
ถ่ายคลิป
เออเรามาถามเขาดีกว่าว่าอยากฟังเพลงอะไรบ้าง
ถ่ายคลิปดูดิ ถ่ายคลิปอยู่เลยเนี่ย
อ๋อมีตัวนี้ขอ อันนี้ดีกว่า
โอ้
ดาวเดือนหก
คอแหบถ่ายถ่ายคลิปยังไงคอแหบ
ถ้าร้องไม่ได้เขาจะให้ร้องสาวบางโพ
ไม่
เสร็จยังอ่ะเห็นอยู่สีเหลืองอ่ะใช่ปะ
จะขึ้นมาร้องเอง
เอาไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่เราอยู่สีเหลือง อูและอะไรวะเนี่ยบล็อกเล็กๆแชทแค่หล่น
เราจะมา นั่นเรียบร้อยเรียบร้อย
ไปแล้วเว้ย
ไปไป จะ
อะไรนะ
จะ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 ตุง
เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
ทำไมมันเตียนจังวะเนี่ย
ชนได้ทุกเทือ
ชนได้ทุกเทือ
เป็นคนอีสานที่สองอีสาน
เฮ้ยกู พูดหาพ่อมึงเหรอ
ตกด่านง่ายอีกแล้วตกด่านง่ายแล้ว
โอเคครับก็อยู่ช่วงสุดท้ายของเรานะฮะ
พูดหาพ่อมึงเหรอ
ตกด่านง่ายอีกแล้ว
ก็
ตกดันง่ายโคตรเกลียดตกดันง่าย
ตกด่านง่าย
บอลจบนะ
ตกด่านยากๆไม่เป็นไรตกด่านง่ายชิบหายมาเลยกัน
บอลจบแล้วลงลงนะ ไหวไหมนะไหวไหม
เฮ้ยน่าเกลียดใคร
คนดูล้อแน่โดนคนดูล้อแน่
เพราะว่าคนดูบอลเขาได้ฟังเพลง
เราเรา
แต่คนดูบอลเขาอยากดูบอล
อันเนี้ยเป็นคลิปแรก
ถามถามว่าเขาอยากให้
ว้ายหล่น
เราจะเป็นคลิปแรกอันเนี้ยจะเป็นคลิป
อยากดูมึงหรืออยากดูบอลดีกว่า
ไม่รู้เลย
แรกเลย ใครที่ดู
อ้าวมา
ขอให้เองรวยๆ คนรวยกิบบี้ทองคำ
มาติดตามช่องนี้เยอะๆ และติดตามช่องผมด้วยซันเองจะใครล่ะ
ไม่โกงดีกว่า <laughs> กูไม่อยากโกงละ
<laughs> ติดตามติดตามช่องซันเองจะใครล่ะด้วย
เจ็บและช้ำมากี่ครั้ง
อ้าวโปรโมทเก่งครับน้อง
พลาดและพลั้งมากี่หน
ไปก่อนเลยกลัวตาย
ถ้าจะเป็นเธออีกสักคน
เฮ้ยมันจะมาแล้ว
มันก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่
คัน ยุงกัด
หากเธอคิดทำอย่างนั้น หากเธอทิ้งกันก็คงตามใจ เจ็บยังไง
ว้าวหล่นเรียบร้อย
คง ไม่ตาย เพราะฉันต้องอยู่
แหวะ แล้วมันเขียนเลยแล้วว่าแหวะ
อีกนา น
โอ้
หากจะตายก็ตายไปแล้วเจ็บ
ย โอ้โหหากจะตายก็ตายไปแล้ว
เท่าไหร่
ไอ้เชี่ยเพื่อน
โอ้โหเพลงโคตรอาถรรพ์นะ
มันเจ็บมาแล้ว
ไอ้อาถรรพ์จริง
อาถรรพ์จริงอาถรรพ์จริง
อาถรรพ์จริง
มันตายสักที หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว
เจ๊ตาย
แต่ก็ทนมาได้
ได้ทุกที ใจมันเจ็บไปแล้วกี่ครั้งเหล่านี้จะตายไม่เจอ
ร้องผิดท่อนเพื่อน
เออ กูร้องพี่ตอนเลยไงสัตว์ คอแหบ
ว้ายหล่น
เรียบร้อย
เดี๋ยวยังไม่หล่นเพื่อนขอโทษที
เอ้าตบแม่ง
อยากรู้ว่าทำไมกำแพงเขาต้องมองทะลุได้วะ
ไม่รู้ที่แน่ๆโกงได้แล้วหนึ่ง
หากเธอคิดทำ
ใช่เหรอ
เออได้แล้วได้แล้ว
อย่างนั้น
กูโกงไม่ได้พี่เนี่ย
แน่โกงสีเหลืองอะ
หากเธอทิ้งกันก็คง
อ้าหล่น
เรียบร้อยเอ๊ะทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้
ไง
ไม่เห็นก็ย้อนไปดูได้
เพราะฉันต้องอยู่
จะโกงแต่โดนโกงจะโกงแต่โดนโกงกลับไปเหี้ย
หากเธอตายก็ตายไป
เออเออ ไอ้เหี้ยหล่นจริง
แต่ที่ยับเท่าไหร่ ใจมันเจ็บไปแล้วกี่ครั้งเหล่านี
ร้องผิดท่อนอีกแล้วเพื่อน
อีกแล้ว
จะหล่น
เอาเจอก็เจอมันแล้ว
อ้าวหล่น แม่งเพลงอาถรรพ์หล่นห้าล้านรอบกับเพลงนี้
ผิดด้านเพื่อนผิดด้าน
เฮ้ยเห็นเศษซากอยู่เมื่อกี้ใครวะ
ปวดมือขอพักแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนมันมี มันมีให้ดูเพื่อนปะ เหมือนว่าจำได้ว่าจะมีนะ
มีเหรอ
มัน
ไม่รู้อ่ะ
กดตรง
มันมันเคยมี
H ต้องกด เอช ดี
กด เอช ดี อ่ะฮะกดแล้ว
มีปะ
ไม่มีนะ
หมดมุกแล้ว
มันอยู่ตรงไหนวะ
อะไรอ่ะเราเรากดมั่วนะครับเอ๊ะ
เห็นไฟคิดเพลงไปด้วยตอนนี้
มีปะมีปะ
อะไร
สาวบาง
สาวบางโพ ใครขอวะ
ดูหน้าคนร้องเนี่ย อาสล็อกเลย
อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ ดูเพื่อนไม่ได้
โถโคตรเท่
เออ ไอ้เพิ่งกด
กดอะไรอ่ะ
เออ
รีเซ็ตเหรอ
เออฮะ อืม
ตอนนี้เล่นอย่างเซียนครับ
เรามาเล่นอันนี้ไหมหอคอยแห่งความโกรธ
คิดออกแล้ว
แป๊บนึงดิแป๊บนึงดิโอ้จะเปลี่ยนด่านกระทันหันไม่ได้นะเว้ย
เออ ได้ได้
ถ่ายคลิปอยู่บ้านถ่ายคลิปอยู่บ้าน
ขอดื่มน้ำก่อน
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
น่าจะโดนใจเมื่อกี้ใครร้อง
เฮ้ย เสา
มีทั้งหมดยกเว้นสองคอจากนี้ด้วย
พี่พี่ร้องใช่ไหม
ฮะ
เออเจ๊เจ๊คนน่าเก๋เออ
เคคนปัดจีบคือใครอ้าหล่น
เจ๊คนน่าเก๋
<laughs> หนาวและเปลี่ยวหัวใจ
เราจะมาดูชะตากรรมแต่ละคนอุ้ยผมกระโดดได้เนี่ยโอ้ปีแล้วมันเมื่อกี้มันรอดเล่นกับ
เคยไลฟ์สดแล้วเคยไลฟ์สดแล้วโดนยกเลิกไลฟ์สด
ทำไม
จากความสัมพันธ์มีศาสตร์ จะเป็นแค่สอง
โอ้ไม่จบ งั้นเราจะเล่นต่อ
มันไม่โดนลาวาด้วยนะ เออตกจนได้เนี่ย อ่ะแล้วตกพร้อมกันเอาดิ
มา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 
ตกพร้อมกันเกิดพร้อม
หอคอยแห่งความโกรธโอ้ย
ไม่เล่นแม่งแล้วครับ
อ้าวหัวร้อนเหรอ
เออ
เอ้ยงั้นเราไปเล่นแบบอื่นกันต่อแล้วทุกคน แต่เราจะไม่หยุดนะคลิป
เลิก เลิกถ่ายแล้วคลิปอะ
เออโอเค ไปทุกคน เอ้ยไม่กด
ไปมันต้องห้ามพูดระบาดมันต้องห้ามพูดไป
ไป